Banglamerd
เริ่มจากสองอย่าง เอ่อหนึ่งก็คือในปีนั้นเนี่ยเป็น plan ของ B-Floor ที่จะแบบทุกคนน่ะผลัดกันขึ้นมาทำสร้างงานของตัวเองอยู่แล้วแบบว่ามันมันอยู่ในตารางอยู่แล้ว แล้วก็เอ่อในที่ประชุมอ่ะทุกคนก็บอกว่าก๊อฟทำไหม
เออ
เขาก็บอกว่าเออก็ได้แต่ตอนนั้นก็แบบเอ๊ะแล้วเราจะทำเรื่องอะไร
เออ
แต่ก็รู้สึกว่าอยากลองนะว่าว่าทำแล้วมันจะเป็นยังไงตอนแรกที่คิดจะทำไม่ใช่เรื่องนี้เพราะว่าตอนนั้นยังไม่มีเคสเนี้ยเกิดขึ้นแล้วก็พอมันมีเรื่องเนี้ยเกิดขึ้นมาก็เลยบอกทุกคนว่าขอเปลี่ยนเรื่องนะ
เออ
ขอขอมามาทำอันเนี้ยก็เลยแบบแล้วความรู้สึกมันเปลี่ยนแบบว่าเป็นเรื่องแบบว่า passion ในการทำมันเปลี่ยนมากเลยนะตอนที่ยังไม่รู้ว่าจะทำเรื่องอะไรแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวทำเรื่องนี้ดีกว่าคือแบบพยายาม list ว่าเราสนใจเรื่องอะไรอะไรเงี้ยกับพอมาเจอประเด็นหนึ่งร้อยสิบสองอันเนี้ยแล้วมันปั้งมันเหมือนแบบโดนตบหน้าปึ้งขึ้นมาแล้วมันแบบเราจำความรู้สึกของเราเองได้เลยว่ามันมันคนละเรื่องนี่คือสิ่งที่มันกระทบคุณจริงๆแล้วคุณจะรู้สึกอย่างนี้นี่เองแล้วคุณต้องทำมันไม่ใช่ว่าอยากทำแต่คุณต้องทำความตอนนั้นความรู้สึกของเราคือแบบเราต้องทำไม่มีใครทำไม่เป็นไรเราจะทำเพราะเรารู้สึกว่ามันถ้าเราไม่ทำเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเรื่องนี้จะเงียบหายไปเราก็
อืม
รู้สึกว่าแบบอยากบันทึกเรื่องนี้เอาไว้
อืม
อย่างน้อยก็กับตัวเองว่าแบบมันมีเคยมีเรื่องนี้เกิดขึ้นเราไม่ได้แบบอยากกู้ชาติกู้โลกแต่ว่ามันเป็นความรู้สึกแบบว่ามันมันมีเรื่องแบบนี้ได้ไงวะ
เออ
ไม่คิดน่ะไม่คิดน่ะเออ
เออ
ก็เลยมันทำให้รู้สึกว่าอ๋อเรื่องที่สิ่งเรื่องที่มันกระทบใจมันเป็นอย่างนี้นี่เองแล้วมันแบบต้องทำ
เออ เออ
ก็ได้รู้เดี๋ยวนั้นแหละว่ามันเป็นอย่างนี้นี่เองนะอะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วเรื่องนั้นก็ให้ประสบการณ์ที่ดีกับเรามากก็เป็นประสบการณ์ร่วมกับคนดูมากกว่าเราว่าเพราะว่าพอได้คุยแล้วได้ feedback ทั้งดีและร้ายณขณะนั้นน่ะมัน
เออ
มันก็